สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การ spoil ผลและสรุปเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 26 เมษายน ปี 2021 วันนี้นะครับมีการกลับมาของ WWE Champion นะฮะ Bobby Lashley กลับมาสู่ Raw อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หายไป 2-3 สัปดาห์หลังจากที่ได้แชมป์ไปนะครับแล้วก็ในคืนนี้เนี่ยมีการพูดคุยนะครับของ Charlotte Flair ที่โดนแบนแล้วก็โดนปรับเงินไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะรวมถึงการที่ Open Challenge ของเชมัสในคืนนี้ด้วย แต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ ซึ่งจะเข้า intro ใน 3 2 1 ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ฝึกการต่อสู้คุณภาพดีราคาถูก พร้อมลูกเล่นมากมายที่ใส่ได้แม้กระทั่งชื่อของคุณ YakThai แบรนด์กีฬาคุณภาพระดับสากลที่เป็นตัวเลือกที่คุณน่าลอง สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook YakThai โซไซตี้แล้วคุณจะรู้ว่าของดีมีคุณภาพจะให้ความรู้สึกเช่นไร นั่นแหละครับ ใครที่สนใจอุปกรณ์ดีๆ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่อง description ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าต่างๆ ของ YakThai ได้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมเอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยคู่แรกนะครับก็คือดรูว์ แมคอินไทร์นะครับจับคู่กับบรอนสโตแมนเจอกับเมสแล้วก็ทีบาร์เมสกับทีบาร์เนี่ยหลังจากที่ออกจาก Retribution นะครับก็จับคู่ tag team กัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนจะมีเอี่ยวอยู่กับ MVP นะครับแต่อยู่ดีๆก็จางๆหายไปก็ต้องติดตามกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะครับก่อนเริ่มแมตช์บรอนสโตแมนเข้ามาคุยกับดรูว์ แมคอินไทร์หลังฉากนะครับบรอนสโตแมนบอกว่านายจะไม่ขอบคุณฉันหน่อยเหรอ ฉันออกไปช่วยนายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ จากการที่นายโดนสองคนนั้นลุมกระทืบ ถ้านายลดอีโก้ของนายลงสักหน่อย มันจะดีขึ้นมากกว่านี้ นายควรจะเจียมตัวให้มากกว่านี้ และฟังคำแนะนำจากฉันไอ้หนู ดรูว์ แมคอินไทร์ก็บอกว่า นี่นายพูดก่อนคิดใช่ไหมวะ ฉันจะพูดให้ง่ายที่สุดนายจะได้เข้าใจได้ ฉันมีประสบการณ์ 20 ปี เป็นแชมป์โลก 2 สมัย และตอนนี้ฉันคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง เพราะงั้นฉันว่านายต่างหากที่จะควรฟังคำแนะนำจากฉันไอ้หนู บรอนสโตแมนก็บอกว่า นายอาจจะลืมนะว่าฉันเป็นใคร ฉันคือ monster ที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันทำลายผู้คนมามากมายจนนายไม่สามารถจินตนาการได้ เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกในคืนนี้ ฉันจะจัดการไอ้สองตัวนั้นด้วยตัวเอง ซึ่งนายทำมันไม่ได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นจงดูและเรียนรู้ บรอนสโตแมนก็เปิดตัวออกมาเจอกับเมสแล้วก็ทีบาร์นะครับ ตัวแมตช์ช่วงแรกเนี่ยเป็นแบบ2รุม1นะครับเมสแล้วก็ทีบาร์เนี่ยรุมบรอนสโตแมนตัวแมตช์ในช่วงแรกนะครับบรอนสโตแมนได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมคือทุบเขาอัดเขาหนักหน่วงนะครับแต่พอโดนตอบโต้ขึ้นมาเนี่ยก็ร่วงไปอย่างง่ายดายคือโดนทุบหลังครั้งเดียวก็ลงไปกองเลยครับแล้วก็โดนเมสจัดการไปเรื่อยๆโดยตัวแมตช์เนี่ยจะดำเนินไปได้เรื่อยๆนะครับบรอนสโตแมน โดนอัดอยู่ที่มุมเป็นส่วนใหญ่นะครับจนช่วงสุดท้ายของแมตช์นี้บรอนสโตแมนโดนลุมกระทืบจากเมสแล้วก็ทีบาร์นะครับเหมือนที่ดรูว์แมคอินไทร์โดนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนสุดท้ายเนี่ยกรรมการก็ปรับแพ้ฟาวไปนะครับแล้วดรูก็ต้องออกมาช่วยคือ เนื้อเรื่องเดียวกันกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับผม ต่อมาครับช่วงหลัง แมตช์กลายเป็นแมตช์แท็กทีมอย่างที่ประกาศไว้นะครับเมสแล้วก็ทีบาร์เจอกับดรูว์แมคอินไทร์แล้วก็บรอนสโตแมน ในช่วงหลังนะครับพอมีดรูเข้ามาแล้วเนี่ยแมตช์ก็ดูมีมิติมากขึ้นมีการพลิกกันไปพลิกกันมานะครับแล้วก็คนปล้ำหลักเนี่ยจะเป็นดรูกับทีบาร์นะครับซึ่งในช่วงท้ายเนี่ยดรูใส่ Future Shock DDT นะครับแต่เมสขึ้นมาช่วยไว้ทันบรอนสโตแมนก็ลากเมสออกไปนอกเวทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดรูก็เหวี่ยงทีบาร์ออกไปนอกเวทีเหมือนกัน บรอนวิ่งชนแมสล้มลงไปครับแล้วก็จะวิ่งไปชนทีบาร์อีกคนนึงแต่ว่าดรูแมคอินไทร์เนี่ยกำลังจะจัดการทีบาร์ด้วย clothesline พอทั้งคู่วิ่งเข้ามาพร้อมกันไอทีบาร์ดันหลบออกไปด้านข้างครับทำให้ดรูเนี่ย clothesline ใส่บรอนสโตแมนอย่างจังนะครับหงายท้องไปเลยก่อนที่ทีบาร์เนี่ยจะจับดรูแมคอินไทร์เหวี่ยงอัดกับที่กั้นคนดูก่อนที่จะขึ้นไปบนเวทีนะครับแล้วก็กรรมการนับ10ตัดสินให้ดรูแมคอินไทร์กับบรอนสโตแมนเนี่ยแพ้เขาเอานะครับผมหลังจากแมตช์จบเนี่ยบรอนสโตแมนก็ขึ้นมาใส่ Power Slam กับดรูแมคอินไทร์ครับก่อนที่จะเดินกลับไปหลังฉาก ภาพตัดมาหลังฉากนะครับดรูแมคอินไทร์เนี่ยเดินมาหาอดัมเพียร์สแล้วก็พูดสั้นๆว่าฉันต้องการเจอกับบรอนในคืนนี้ แล้วก็เดินออกจากห้องไปนะครับ ตัดภาพมาหน้าเวทีนะครับเดอะมิซกับจอห์นมอริสันอีไลอัสแล้วก็แจ็คสันไลเกอร์อยู่บนเวทีเดอะมิซบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ใหญ่ที่สุดอย่าง The Miz TV ตอนนี้ได้มีรายการที่ยิ่งใหญ่อย่างประวัติศาสตร์ของ The Miz ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วใน Peacock และยังมีอีกรายการหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งหลังจากจบ Raw ในคืนนี้ Miz and Mrs. พวกเราอยู่ที่นี่ด้วยความภาคภูมิเมื่อแบดบันนี่ขายตั๋วคอนเสิร์ตของเขาเนี่ยหมดในไม่กี่นาทีเราขอแสดงความยินดีด้วยและขอรับเครดิตทั้งหมด ด้วยพลังแห่งความยิ่งใหญ่ของพวกเราที่ช่วยส่งเสริมเขาใน WrestleMania ทำให้เขาขายตั๋วได้อย่างรวดเร็ว จอห์นมอริสันบอกว่า รู้ไหมว่าแบดบันนี่เนี่ยไม่เคยส่งแม้กระทั่งตั๋วมาให้เรา แต่ก็เอาเถอะเราควรจะส่งของที่ระลึกให้เขาไหมเป็นไมค์ custom ของรายการ The Miz TV ดีไหมเหมือนที่ Triple H ให้หัวกะโหลกกับเขาน่ะ The Miz ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เราต้องให้อะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเราเนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเราจะมอบสิ่งนี้ให้เขาคอนเสิร์ตของพวกเราเอง หลังจากนั้นนะครับ The Miz จอห์นมอริสัน อีไลอัสแล้วก็แจ็คสันไลเกอร์เนี่ยก็ร้องเพลงกันบนเวทีนะครับอีไลอัสก็ดีดกีตาร์ไปส่วน The Miz กับจอห์นมอริสันก็ฮิปฮอปไปเรื่อยครับจนกระทั่งเดเมียนพีทออกมาขัดจังหวะ เดเมียนพีทบอกว่าขอโทษด้วยนะที่ต้องออกมาขัดการแสดงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ แต่คอนเสิร์ตนะมันต้องมีคนดูจริงๆเว้ย เหมือนตอนที่ทุกคนเห็นความยิ่งใหญ่ใน WrestleMania ว่า The Miz แพ้ Bad Bunny แต่เอาเถอะฉันจะปลอบใจพวกนายให้ฉันมีเซอร์ไพรส์มาด้วย New Day เปิดตัวตามออกมานะครับพร้อมกับกระเป๋าใส่เครื่องดนตรีใบใหญ่ แต่ว่าพอเปิดมาแล้วเนี่ยข้างในเต็มไปด้วยมะเขือเทศครับ The New Day กับ Damian Priest เนี่ยก็ปามะเขือเทศใส่พวกของ The Miz จนเละเทะนะครับก่อนที่ทั้งคู่จะสู้กัน คู่ที่2นะครับ Damian Priest กับ New Day นะครับจับคู่กันเจอกับ The Miz Elias แล้วก็ Jaxson Ryker นะครับผมแมตช์นี้เนี่ยหวยมาลงที่โคฟี่เป็นหลักครับโคฟี่ยืนอยู่บนเวทียาวๆเลยครับในขณะที่ The Miz Elias Jaxson Ryker เนี่ยผลัดกันเข้ามายำโคฟี่ ในด้านของ Damian Priest นะครับมีผลัดเข้ามาบ้างนิดหน่อยแมตช์นี้นะครับผมชอบ The Miz มากเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยตะโกนด่าเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ตลอดเวลาคือมันดูน่ารำคาญแหละแต่ว่ามันโคตรเข้ากับ character ของเขาเลยนึกออกไหมครับส่วน The New Day เนี่ยหลายๆคนอาจจะเบื่อนะที่แบบเอ้ยปั้นมาตั้งนานอยู่ตั้งนานไม่แยกกันสักทีได้แชมป์บ่อยแต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับผมชอบที่ The New Day เนี่ยจะมี combo ใหม่มาเรื่อยๆนะครับอย่างสัปดาห์นี้ก็มี Triple Team ที่เป็นการใส่ท่าพร้อมกัน3คนนะครับคือท่ามันไม่ได้ยากแหละแต่มันมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูเสมอนะครับผมตอนจบแจ็คสันไลเกอร์กำลังจะใส่ double team กับอีไลอัสนะครับแต่ว่าโคฟี่มาดึงอีไลอัสตกจากเชือกเซเวียร์วูดก็เลยรวบกดเอาชนะไปได้นะครับผม ภาพตัดมาหน้าเวทีนะครับชาร์ลอตแฟร์กับซอนยาดีเวีย ซอนยาบอกว่าชาร์ลอตเธอมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับย้ำเตือนว่าชาร์ลอตแฟร์ได้กระทืบกรรมการหลังจากที่พ่ายแพ้ในแมตช์นะครับก็เลยได้รับโทษในการแบนแล้วก็ปรับ 100,000 เหรียญนะครับผมชาร์ลอตแฟร์ก็บอกว่าอย่างแรกเลย ขอบคุณมากที่ให้โอกาสฉันในการอธิบายฉันอยากขอโทษอย่างสุดซึ้ง สำหรับ WWE Official WWE Universe และแน่นอนกรรมการเอ็ดดี้อาแรงโก สำหรับการกระทำที่น่าอายฉันมาที่นี่เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และจุดประสงค์ที่ชัดเจนดังนั้นฉันเลยกระทำการสิ่งที่แย่ลงไปอย่างไม่ตั้งใจเอ็ดดี้ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆที่ทำร้ายคุณไป นะครับกรรมการเอ็ดดี้ก็บอกว่าผมรับคำขอโทษของคุณในแมตช์นั้นถ้าผมเห็นการเข้ามาก่อกวนคุณก็คงเป็นคนชนะอย่างแน่นอน ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับชาร์ลอตเนี่ยกำลังสู้กับอาสึกะนะฮะแต่ว่าเรียริปลีย์เนี่ยเข้ามาป่วนแมตช์ในจังหวะที่กรรมการไม่เห็นชาร์ลอตก็เลยหันไปฟัดกับเรียริปลีย์นะครับส่งผลให้อาสึกะเนี่ยมารวบกดชนะชาร์ลอตไปได้นะครับชาร์ลอตก็เลยฟิลขาดแล้วก็กระทืบกรรมการในแมตช์นั้น นะครับผมซอนยาบอกว่าโอเคกรรมการได้รับคำขอโทษแหละและเธอเองก็จ่ายค่าปรับเรียบร้อยแล้วนั่นส่งผลให้การแบนของเธอเนี่ยหมดลงและในคืนนี้ เธอจะได้ปล้ำอีกครั้ง และเอ็ดดี้คุณต้องเป็นกรรมการในแมตช์นั้นชาร์ลอตแฟร์บอกว่าเดี๋ยวนะ อีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะจบ เอ็ดดี้เพิ่งพูดว่าเขาทำผิดในแมตช์ของฉัน เพราะฉะนั้นเอ็ดดี้ควรจะขอโทษฉันเหมือนกันนะ กรรมการเอ็ดดี้ก็บอกว่าชาร์ลอตผมขอโทษสำหรับความผิดพลาด แล้วชาร์ลอตก็พูดว่า good boy นะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะฮะคำว่า good boy เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ชื่นชมลูกหมาลูกแมว สัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่าเด็กตัวเล็กๆ เมื่อพูดกับผู้ใหญ่เนี่ย คำพูดนี้จะเป็นคำแฝงที่ เป็นคำดูถูกดูแคลนนิดๆนะครับผม หลังจากนั้นนะครับพอทั้งคู่เดินกลับเข้ามาหลังฉากก็เจออดัมเพียสยืนรออยู่นะครับอดัมบอกว่า เธอคิดจะบอกเรื่องนี้กับฉันเมื่อไหร่ ซอนยาเดเวียก็บอกว่าฉันตามหาคุณจนนาทีสุดท้ายก่อนที่ฉันจะออกไป แต่ฉันหาคุณไม่เจอฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆอดัมเพียสบอกว่าผมอาจจะรับคำขอโทษนั้นก็ได้ ถ้าผมเชื่อว่าคุณตามหาผมจริงๆนะครับผมหลังจากนั้นบรอนสโตแมนก็เดินเข้ามาหาอดัมเพียสอีกคนนะครับบรอนสโตแมนบอกว่าฟังนะ ฉันชอบไอเดียของดรูว์แมคอินไทร์ ฉันดีใจมากที่จะได้กระทืบมันในคืนนี้ แต่ฉันขอทวนความจำนายสักหน่อย เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนายให้พวกเราปล้ำแมตช์สามเส้า เพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งใช่ไหม ใช่ดรูว์แมคอินไทร์เป็นผู้ชนะ และจำได้ไหมว่าใครเป็นคนโดนกด แรนดี้ออร์ตันไง ใช่แรนดี้ออร์ตันไม่ใช่ฉัน นั่นหมายความว่าฉันยังไม่หมดสิทธิ์ที่จะชิงแชมป์ ในคืนนี้ถ้าฉันเอาชนะดรูว์แมคอินไทร์ได้ นายจะต้องให้ฉันขึ้นปล้ำในแมตช์สามเส้า เพื่อชิงแชมป์ WWE ใน WrestleMania Backlash นายจะว่ายังไงกับเรื่องนี้ หรือว่านายจะต้องไปถามเจ้านายก่อนว่าจะต้องทำยังไง อดัมเพียสก็บอกว่าเรื่องการไปถามเจ้านายเนี่ยคงไม่จำเป็น ได้เลย ถ้านายเอาชนะดรูได้ในคืนนี้ การชิงแชมป์จะกลายเป็นแมตช์สามเส้า นะครับผม ตัดภาพมาหน้าเวทีเชมัสเปิดตัวออกมานะครับ เชมัสบอกว่ารู้ไหมเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดีว่าฉันเนี่ยเป็นแชมป์ United States Champion ที่ยอดเยี่ยม ฉันบอกพวกนายแล้วว่าฉันจะสู้ให้สมกับการเป็นนักรบ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคนอยากจะได้เข็มขัดเส้นนี้ ฉันก็จัดการมันออกไปจากรายชื่อ หลายคนบอกว่าเฮ้ยระฆังมันยังไม่ดังเลย ฉันจะบอกให้ว่ามันไม่สำคัญหรอกเมื่อนายอยู่บนเวทีกับแชมป์ United States Champion เนี่ย เพราะว่าฉันคือนักสู้ยังไงล่ะ เรื่องพวกนั้นยิบย่อยพวกนั้นฉันไม่สนใจ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันทำการ Open Challenge และทำมันได้อย่างดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ ฉันตัดสินใจจะทำมันอีกครั้ง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะชิงแชมป์ United States Champion กับฉัน เสนอหน้าออกมาได้เลย ฮัมเบอร์โต คาริโอนะครับก็เปิดตัวออกมาอีกรอบนึง หลังจากที่โดนยำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เชมัสบอกว่านายล้อฉันเล่นหรือเปล่าไอ้หนู เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันกระทืบนายไปแล้วรอบนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้เชมัสก็เอาไมค์โขกหัวไปที่คาริโอนะครับ แต่พอเชมัสเผลอเนี่ยคาริโอก็มาเอาคืนเชมัสจนอัดกันเละเลยนะครับเชมัสกระเด็นออกไปนอกเวทีนะครับแล้วก็คาริโอเนี่ยพุ่งใส่เชมัสอีกทีหนึ่งจนกระเด็นข้ามโต๊ะผู้บรรยายไป แล้วคาริโอก็เดินกลับไปหลังฉากนะครับผมตัดภาพมาที่หลังเวทีนะครับ MVP กับ WWE Champion Bobby Lashley ให้สัมภาษณ์ เรื่องที่ว่าถ้าบรอนสโตแมนชนะในคืนนี้นะครับจะกลายเป็นแมตช์สามเศร้า MVP บอกว่าใจเย็นไว้ไอ้น้อง การที่บรอนสโตแมนจะเข้ามาเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งตื่นตระหนก MVP กับ WWE Champion Almighty Bobby Lashley พวกเราอยู่ในความเป็นจริง และความเป็นจริงนั้น คือเราจะอัดดรูแมคอินไทร์ให้เละ แต่ฉันยังไม่บอกว่าจะทำยังไง แต่นี่นะไอ้น้อง นายอยากจะได้ข่าวเด็ดใช่ไหมฉันจะให้ข่าวเด็ดกับนายก็ได้นะ แต่ว่าฉันไม่ให้ และทั้งคู่ก็เดินไปนะครับ ภาพตัดมาที่เรียริปลี่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการกลับมาของชาร์ลอตแฟลร์นะครับผมเรียริปลี่บอกว่าฉันไม่สนใจเท่าไหร่กับการขอโทษนั่น แต่ฉันรู้สึกดีและรู้สึกสนุกมากที่นางจะต้องจ่ายเงิน 100,000 ดอลลาร์เป็นค่าปรับ คืนนี้ถึงนางจะกลับมาแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจหรอก เพราะในตอนที่นางกำลังทะเลาะกับกรรมการ ฉันต้องดูแลรักษา Raw Women Champion ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เปิดตัวออกมาพร้อมกับ MVP นะครับบ๊อบบี้แลชลีย์บอกว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาฉันทำอย่างที่พูด ฉันเดินเข้าไปใน WrestleMania และออกมาในฐานะของ WWE Champion เมื่อฉันล็อกดรูแมคอินไทร์จนสลบไปเนี่ยนั่นทำให้ฉันได้ความเคารพอย่างแท้จริง เมื่อฉันเป็นแชมป์และฉันได้ความเคารพมันเหมือนกับฝันของฉันเป็นจริง และฉันยิ่งรู้สึกดีเมื่อเห็นดรูแมคอินไทร์นอนอยู่บนพื้นแทบเท้าฉันเหมือนกับพวกขอทานที่ไม่มีใครต้องการ แต่ดรูแมคอินไทร์มันเหมือนหมากฝรั่งที่ติดอยู่ในรองเท้าของฉัน ฉันต้องป้องกันแชมป์กับมันอีกครั้ง และฉันก็จะเอาชนะมันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันจะกลายเป็นแมตช์สามเศร้าเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่า MVP ก็พูดขึ้นมานะครับ บอกว่านั่นน่ะสิทำไมแชมป์จะต้องป้องกันแชมป์ของเขากับหลายคนนักบ๊อบบี้แลชลีย์เป็นผู้บริหารของ The Hurt Business ทุกธุรกิจที่เกิดขึ้นในที่นี้ต้องได้รับการอนุญาตจากเขาก่อน เพราะเขาเป็นหัวหน้าและเป็นแชมป์ของที่นี่ การที่นายทำแมตช์สามเศร้าเนี่ยมันแย่มาก พวกนายไม่เห็นตอนที่ชิงแชมป์ United States Champion หรือไง Almighty ไม่ได้โดนกดนะเว้ย คนพวกนั้นแม่งกดกันเอง แต่แลชลี่กลับเป็นคนที่จะต้องเสียแชมป์ ไม่มีใครกดแลชลี่ได้ ไม่มีใครทำให้เขายอมแพ้ได้ เรื่องแมตช์สามเศร้ามันไม่แฟร์ เรื่องแมตช์สามเศร้ามันไม่แฟร์ ไม่ได้รับการยอมรับแล้วมันน่ารังเกียจ บ๊อบบี้แลชลีย์ก็เลยพูดว่าถ้าแมตช์มันจะกลายเป็นสามเศร้า ฉันจะออกมาจัดการธุระของฉันด้วยมือของตัวเอง และฉันจะเดินออกจาก WrestleMania Backlash ด้วยฐานะของ WWE Champion แต่ภาพมาหลังฉากนะครับริดเดิลให้สัมภาษณ์เรื่องที่เขาเอาชนะแรนดี้ออร์ตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วริดเดิลบอกว่ามันยอดมากเลยเพื่อน แรนดี้ออร์ตันก็คือนักฆ่าตำนานนะเพื่อนเขาคือ Apex Predator ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่าอะไร เขาคือ The Viper งูน้อยที่จะคอยฉกใส่ทุกคนเพื่อน แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันจับเขามัดมือมัดเท้าแล้วก็รวบกดเป็นก้อนนายเข้าใจใช่ไหม เฮ้ยแรนดี้ เรากำลังพูดถึงนายพอดีเลยเพื่อน แรนดี้ออร์ตันก็เลยเดินเข้ามาในฉากนะครับแรนดี้ออร์ตันบอกว่าฟังนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันกะว่าจะออกไปสั่งสอนนายซะหน่อย จะสั่งสอนนายเรื่องความเคารพ แต่มันดันพลิกล็อก โอเค นายได้รับความยอมรับจากฉันนิดหน่อยแล้วตอนนี้หุบปาก ไม่ต้องพูดอะไร เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นายบอกว่าอยาก tag team กับฉันในชื่อของ RK Bro ตอนแรกฉันได้ยินฉันเกลียดมันทันทีเลย แต่พอคิดไปคิดมา ฉันก็ว่ามันน่าสนใจดี เพราะฉะนั้นคืนนี้ถ้านายต้องการ เราจะออกไปปล้ำ tag team ด้วยกัน ตัดภาพมาที่ MVP นะครับ เดินมาคุยกับบรอนสโตแมนหลังจากที่ MVP พูดมาถึงบรอนก็เก๊กท่าแล้วก็บอกว่าพูดมา MVP บอกว่า Almighty เนี่ยต้องการสมาธิกับการป้องกันแชมป์ของเขาใน WrestleMania Backlash เขาไม่ต้องการให้กอบลินอย่างนายเข้ามาร่วมด้วยบรอนสโตแมนก็บอกว่าถ้าแลสลี่อยากจะคุยกับฉัน ให้มันมาคุยด้วยตัวเอง และถ้านายรับฝากข้อความที่ฉันจะส่งไป จะทำให้นายใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบากไปตลอดชีวิต แต่เอาเถอะ ฉันจะฝากแค่คำพูดไปละกัน ฉันจะจัดการดรู แมคอินไทร์ในคืนนี้ และฉันจะจัดการบ๊อบบี้แลชลีย์ใน WrestleMania Backlash และกลายเป็น แชมป์ WWE แชมเปี้ยนคนใหม่ คู่ที่ 3 นะครับ Randy Orton กับ Riddle เจอชาลตันเบนจามินนะครับ แล้วก็แซดดิกอเล็กซานเดอร์ แมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ง่ายๆนะฮะเนื้อเรื่องเน้นไปที่ความซินเดเระของ Randy Orton หรือว่าความปากไม่ตรงกับใจนั่นเองนะฮะตัวแมตช์เนี่ยทางเชลตันเบนจามินกับแซดดิกอเล็กซานเดอร์นะครับเล่นงานขาของ Riddle เป็นหลักนะฮะตลอดแมตช์เนี่ย Riddle โดนลุมยำจากทั้งคู่อยู่ตลอดจนสุดท้ายเนี่ยสามารถเข้าไป tag Randy Orton ได้ Randy Orton เข้ามาก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการที่จะเผด็จศึก คือใส่ท่าตูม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 นะครับแล้วก็กำลังจะเผด็จศึก ในจังหวะที่จะ DDT นะครับ Riddle ขอเข้ามา tag เพื่อปิดฉาก ตอนแรกแรนดี้ก็ไม่ยอมนะครับ แต่ว่าพอเจอเซาซีหนักๆเข้า ก็ใจอ่อนและยอม tag ให้ Riddle เนี่ยเข้ามาปิดฉาก หลังจบแมตช์นะครับ Riddle อยากจะโพสท่าคู่กับแรนดี้แต่ว่าแรนดี้ไม่เอาด้วยครับ แล้วก็เดินกลับไปก่อน แต่พอจะถึงที่กลับไปหลังฉากเนี่ยแรนดี้ออร์ตันก็แอบยิ้มหน่อยๆ แล้วก็เดินเข้าหลังฉากไปนะครับ เก็บความรู้สำหรับวันนี้นะฮะชาลตันเบนจามินกับแซดดิกอเล็กซานเดอร์แพ้เป็นสัปดาห์ที่ 3 ติดต่อกัน นะครับผมคู่ที่ 4 อาสึกะโนโอมิลาน่าเจอกับไนอาแจ็คเชนาเบเซอร์แล้วก็เลียริปลีย์ ตัวแมตช์วันนี้ไม่แย่เท่าไหร่นะครับคือเป็นการปล้ำที่ดีสำหรับลีกหญิงนะฮะเพราะว่ามีอาสึกะแล้วก็ลีริปลี่เนี่ยเข้ามาเสริมทัพถึงแม้จะเรียกได้ไม่เต็มปากว่าแบบเป็นแมตช์ที่ดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แย่เท่าปกติ ทางด้านของนาโอมิกับลาน่านะครับการใส่ท่าแปลกๆของพวกเธอเนี่ยน้อยลง ก็ทำให้แมตช์เนี่ยมีความผิดพลาดน้อยลงนะฮะส่งผลให้ตัวแมตช์ดำเนินไปได้เรื่อยๆไม่เร็วมากแต่ก็ไม่น่าหงุดหงิดเท่าปกตินะครับทางด้านของไนอาแจ็คเนี่ยได้เข้ามาในแมตช์แค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นนะฮะเข้ามาอัดคนอื่นแล้วก็ โดนอัดกลับไปนิดหน่อยก่อนที่จะแท็กคนอื่นเข้ามานะครับซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดี ถึงแม้ว่าช่วงที่ไนอาแจ็คโดนโต้กลับเนี่ยการเคลื่อนไหวของนางจะดูแปลกๆไปบ้างแต่ในส่วนอื่นที่ดีขึ้นเนี่ยก็ทำให้แมตช์ในคืนนี้ดีกว่าที่ผ่านๆมานะครับสำหรับลีกแท็กทีมหญิง ในระหว่างแมตช์แมนดี้โรสแล้วก็เดน่าบุ๊กนะครับเปิดตัวออกมาสาดน้ำใส่เชน่าเบสเลอร์ก่อนที่ไนอาแจ็คจะเดินเข้ามาอีกคนแล้วก็ล้มหัวทิ่มไปนะครับเนื้อเรื่องของการลื่นล้มเนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่ WrestleMania นะครับที่คู่ของแมนดี้โรสแล้วก็เดน่าบุ๊กเนี่ยลื่นล้มนะครับใน WrestleMania ตอนเปิดตัว WWE ก็เลยหยิบเอาเนื้อเรื่องต่อจากนั้นครับมาทำตลอดจนสัปดาห์นี้ แมนดี้โรสกับเดน่าบุ๊กที่ไม่ได้มีแมตช์เลยนะครับก็ยังสามารถออกในรายการได้ทุกสัปดาห์ นะครับผมตอนจบเนี่ยเรียริปลี่ใส่ Riptide นะครับ ก่อนที่จะ tag ให้ไนอาแจ็คเข้ามาใส่ leg drop ปิดฉากไป ตัดภาพมาหลังฉากครับซอนยาดีเวียมาพูดกับแมดดี้โรสแล้วก็เดน่าบุ๊กนะฮะเรื่องที่ทั้งสองคนเนี่ยออกไปแกล้งไนอาแจ็คซอนยาบอกว่า พวกเธอควรจะละอายใจบ้างนะ ที่พวกเธอออกไปแกล้งคนอื่นแล้วก็เข้ามาหัวเราะหลังฉากทั้งๆที่พวกเธอไม่ได้มีแมตช์ปล้ำด้วยซ้ำ สิ่งที่พวกเธอทำมันไร้เหตุผล เธอกำลังบูลลี่คนอื่นเอางี้เพื่อไม่ให้เธอมาเสียเวลานั่งนินทาฉันคืนนี้ชาร์ลอตแฟร์กำลังหาคู่ปล้ำอยู่ และคู่ต่อสู้ของชาร์ลอตแฟร์ก็คือเธอแมดดี้โรส ตัดภาพมาที่อเล็กซ่าเพกาวนะครับอเล็กซ่าบลิสบอกว่าลิลลี่คือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เราเล่นสนุกด้วยกันมามากมาย และเราอยากให้พวกคุณสนุกด้วยเอาล่ะมองมาที่ตาของฉันแล้วพูดตามฉันว่าลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่และดูภาพสงบนิ่งเหล่านี้ แวกแล้วก็มีลิลลี่โผล่ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับลิลลี่คือไอ้ตุ๊กตาหน้าเหลี่ยมๆที่อเล็กซาบลิสชอบถือนะครับและอเล็กซาบลิสก็บอกว่าลิลลี่น่ะขี้แกล้งในบางครั้งแต่ก็นะฉันกับลิลลี่เนี่ยเล่นกันใน playground มานานเกินไปแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องเล่นกับนักมวยปล้ำใน WWE บ้างแล้วล่ะ คู่ที่ 5 นะครับชาร์ลอตแฟร์แล้วก็แมดดี้โรส ชาร์ลอตแฟร์นะครับเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนักในแมตช์นี้นะครับด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยเก่งกว่าอยู่แล้วจึงเอาชนะแมดดี้โรสไปได้นะครับโดยที่ไม่ยากเย็นเท่าไหร่แมดดี้โรสพอเจอนักมวยปล้ำที่มีฝีมือคอยพยุงการปล้ำเนี่ยก็ ปล้ำดีขึ้นมามากพอสมควรนะครับ โดยตัวเนื้อเรื่องของแมตช์นะครับเน้นไปที่ชาร์ลอตกับกรรมการเอ็ดดี้นะครับชาร์ลอตจะคอยต่อว่าในเรื่องของการขวางทางวิ่งการนับช้าต่างๆ นานานะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยชาร์ลอตแฟร์ก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับผมตัดภาพมาหลังฉากนะครับดรูว์แมคอินไทร์ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะขึ้นไปปล้ำกับบรอนสโตแมน ในเรื่องของบรอนสโตแมนเนี่ยพยายามจะเอาตัวเองเข้ามาในแมตช์ชิงแชมป์นะครับดรูว์แมคอินไทร์บอกว่าฉันไม่สนใจว่ามันจะทำยังไง มันจะพยายามยัดเยียดตัวเองเข้ามาแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ เพราะทางออกในเรื่องนี้มีทางเดียว นั่นคือเคมอ คู่ที่ 6 นะครับดรูว์แมคอินไทร์กับบรอนสโตแมน แมตช์นี้สนุกดีนะครับ พอไม่มีเรื่องที่ นักมวยปล้ำจะต้องใส่ character ของตัวเองเข้าไปเยอะนักเนี่ย แมตช์ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับดรูว์แมคอินไทร์เลือกท่าได้ดีนะครับคงความแข็งแกร่งของบรอนสโตแมนไว้ได้ ในส่วนของบรอนสโตแมนเนี่ยดูเป็นจอมพลังที่เหนือกว่านะครับในด้านของดรูเนี่ยก็เน้นไปที่ความเร็วแล้วก็ความต่อเนื่อง ส่งเสริมให้เรื่องของพละกำลังของบรอนสโตแมนเนี่ย ดูเด่นชัดนะครับและจุดอ่อนก็เด่นชัดขึ้นมาเหมือนกัน ก็คือบรอนสโตแมนมีพลังเยอะแต่ก็เคลื่อนไหวช้านะฮะส่งผลให้ดรูว์แมคอินไทร์เนี่ยใช้ความเร็วจนบรอนสโตแมนตามไม่ทัน คือจุดเด่นในแมตช์นี้มันมีคนละอย่างนะครับบรอนสโตแมนพลังเยอะ ดรูว์แมคอินไทร์มีความเร็วนะครับแมตช์ก็เลยออกมาค่อนข้างที่จะลงตัว นะฮะตอนสุดท้ายเนี่ยบรอนสโตแมนจะใส่ power slam กับดรูว์แมคอินไทร์นะครับแต่ว่า MVP กับแลชลี่เนี่ยขึ้นมาป่วนทำให้ดรูว์แมคอินไทร์รอดมาได้นะฮะแต่ว่าพอดรูจะใส่ Claymore แมสกับทีบาร์ก็ขึ้นมาป่วนอีกรอบหนึ่งครับจนสุดท้ายเนี่ยบรอนสโตแมนใส่ power slam ได้แล้วก็ชนะไป นะฮะแล้วก็ได้เข้าไปเป็นผู้ท้าชิงในแมตช์สามเส้า ความเห็นส่วนตัวนะครับ WWE คงเห็นโอกาสในการทำแมตช์สามเส้าจากแมตช์ของโรมันเรน เอจแล้วก็เดนิเอลไบอันนะครับจึงคิดว่าการปล้ำแบบสามเส้าเนี่ยน่าจะส่งผลดีกว่าในหลาย ๆ แง่มุม นะครับเพราะว่า ดรูกับแลชลี่เจอกันเดี่ยวๆ อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับ WWE นะครับก็เลยต้องหาตัวเลือกตัวช่วยเพิ่มในแมตช์ บรอนสโตแมนนะครับวันนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นว่าตัวเขาเองก็ทำให้แมตช์สนุกได้เหมือนกันนะฮะเขาได้ต่อสู้อย่างจริง ๆ จัง ๆ ด้วยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยทำให้แมตช์สามเส้าเพื่อ WWE Champion น่าสนใจขึ้นมา ในระดับหนึ่งเลย นะครับแต่ว่าก็ต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกนะครับชาร์ลอตแฟร์พ้นโทษแบนและจ่ายค่าปรับไปแล้วเรียบร้อย เหตุการณ์ที่2นะครับอดัมเพียสเริ่มไม่พอใจกับการทำงานของซันยาดิเวีย เชมัสโดนฮัมเบอร์โตคาริโอเอาคืน เหตุการณ์ที่4แรนดี้ออร์ตันกับรีเดลนะครับปล้ำด้วยกันในแมตช์ tag team แต่ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ RK Bro เป็นชื่อทีมอย่างเป็นทางการ แมตช์ที่ 5 นะครับชาลตันเบนจามินกับเซดริกอเล็กซานเดอร์พ่ายแพ้มาเป็นสัปดาห์ที่ 3 ติดต่อกันนะครับ และเหตุการณ์ที่ 6 แมตช์ชิงแชมป์ WWE Champion กลายเป็นแมตช์สามเศร้านะครับ ดรู แมคอินไทร์เจอกับบรอนสโตแมนแล้วก็เจอบ๊อบบี้แลชลีย์ เพื่อ WWE Champion นะครับผม สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกนะครับแมสแล้วก็ทีบาร์เจอกับดรูแมคอินไทร์แล้วก็บรอนสโตแมนเมสกับทีบาร์เอาชนะไปได้ คู่ที่2นะครับเดเมียนพีทกับ The New Day เจอกับ The Miz อีไลอัสแล้วก็แจ็คสันไลเกอร์เดเมียนพีทแล้วก็ New Day สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3 แรนดี้ออร์ตันริดเดิลนะครับเจอกับชาลตันเบนจามินแล้วก็เซดริกอเล็กซานเดอร์ แรนดี้ออร์ตันกับริดเดิลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4อาซึกะนาโอมิแล้วก็ลาน่านะครับเจอไนอาแจ็คเชนาเบสเลอร์เรียริปลีย์ ไนอาแจ็คเชนาเบสเลอร์เรียริปลีย์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่5ชาร์ลอตแฟร์แล้วก็แมดดี้โรสชาร์ลอตแฟร์สามารถเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่6ดรูแมคอินไทร์เจอบรอนสโตแมนบรอนสโตแมนสามารถเอาชนะไปได้นะครับผม อันนี้เป็นเนื้อเรื่องส่วนตัวนะครับเดาสุ่มนะเดาสุ่มและเป็นความที่แบบ อยากให้เป็นนะครับผมคิดว่าเมสกับทีบาร์เนี่ยอาจจะถูก MVP สั่งขึ้นมาให้ป่วนแมตช์โดยที่บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยไม่รู้เรื่อง และใน WrestleMania Backlash เนี่ย บ๊อบบี้แลชลีย์อาจจะโดน MVP หักหลัง นะครับหลังจากนั้นทีบาร์กับเมสเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกน้องคนใหม่ของ MVP แล้ว MVP เนี่ยอาจจะยึดกลุ่ม The Hurt Business หรือไม่ก็แยกทางไปเลยนะครับโดยให้เหตุผลว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่คอยอุ้มชูนักมวยปล้ำคนอื่นๆนะครับ พูดให้ทำธุรกิจให้แนะนำให้ และตอนนี้เขาก็ไม่ต้องการ The Hurt Business อีกต่อไปนะครับผม ทำไมผมถึงคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าการป่วนแมตช์ของเมสแล้วก็ทีบาร์เนี่ยไม่ส่งผลดีกับเลสลี่นะครับและ MVP ที่อยู่ในฐานะก้ำกึ่งว่าเป็นคนสั่งการเมสกับทีบาร์จริงๆหรือเปล่าก่อนหน้านี้นะครับที่ทั้งคู่ออกมาลุมดรูแมคอินไทร์ซึ่งถ้ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องนะครับเมสกับทีบาร์ที่ได้รับชัยชนะไปเมื่อต้นโชว์เนี่ยก็ไม่มีเหตุผลที่จะออกมาอัดดรูแมคอินไทร์ในตอนท้ายอีก นะครับผมก็เป็นการเดาสุ่มแบบ อย่าให้เป็นนะครับจินตนาการภาพเอาแล้วก็โดยสังเกตโดยที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าในอนาคตใน WrestleMania Backlash เนี่ยจะเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามกันนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ ใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนใครที่อยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้การสรุปผล Raw ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ